ว่าสิพาเดี๋ยวไปหาเก็บฟืนไปทุกคนเลย เดือน 2 นี่ใกล้สิมานี่แหละ ว่าสิจัดงานแต่งเลยทุกคน
คือบ่เอาตัวนั้นก่อน ตัวอยู่ก่อนมันช่างไฟ
เงา เออ ดีเลย หมดแต่ละวันวันละหลายๆ เนี่ย เดี๋ยวจะตีไปนี่แหละ ยัดไปนี่
เต็มรถแล้วทุกคน มือที่
เอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมนะ สบายดีตอนเช้าทุกคน วันนี้นี่เปิดคลิปมาอยู่เฮือนนี่เลยนะ นี่กำลังสิไปไฮ่ทุกคน ว่าสิเอารถไถไปไฮ่ทุกคนมื้อนี้นะ ไปกับสาวแอนะ ไปมื้อนี้นี่ว่าสิพาเดี๋ยวไปหาเก็บฟืนไปทุกคนเลย เดือน 2 นี่ใกล้สิมานี่แหละ ว่าสิจัดงานแต่งเลยทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวนะ ว่าสิเป็นงานแต่ง <laughs> เดือน 2 นะทุกคนเลย สิพาเดี๋ยวไปหาเก็บฟืนเก็บไปเลยไว้ก่อนทุกคนเลย เก็บงานแต่งนี่แหละ เดือน 2 สิมานี่นะ <laughs> ไปกับสาวแอทุกคนเลย ไปหาเก็บฟืนเก็บไปเลย มันเป็นเก็บเครื่อง ฮอดอัน ฮอดมื้อฮอดไปแล้วมา เดี๋ยวมันสิการทุกคนเลย งานแต่งเนี่ย มานี่สาวแอ มานี่
แต่งพอได้
มานี่ดู สาวแอยิ้มบ่ฮุบเลยทุกคน
ยอดดีใจบ่
ฮะ
สวัสดี
สวัสดีสาวแอ เดี๋ยวเลย หาฟืนเฮ็ดเพื่อดีนะ
มาจัดงานแต่งทุกคนเลย
จัดงานแต่ง
เออ
โอ้ อ่ะ ไปทุกคน เข้าไปกันสองคนกับสาวแอ
ใกล้สิฮอดมื้อแล้วทุกคนเลย
เดือน 2 เดือน 2 ทุกคน
ยังอีกเดือนหนึ่ง
อีกประมาณเดือนหนึ่งทุกคนเนี่ย อันเดือน 2 ใกล้สิมานี่ นี่สิมีข่าวดีทุกคนเลย สิจัดงานแต่งนะ หมอม่อนเพิ่นเอารถออกไป เห็นขับรถแล้วทุกคนนะ หมอม่อนเพิ่นเอาไปขับรถ
บ่แม่น
แถวกลาง
ผู้ขับมาเถอะ
บ่แม่นนะ ผู้นี้จะพอ ไป เดี๋ยวเฮาสิเดินทางแล้วทุกคน ไปหาเก็บฟืนเก็บไปเลยอยู่ไฮ่เพิ่นแหละ เออ เฮาก็ขี่กระบะคอยาวไปก่อนมื้อนี้
พี่ม่อนไปแล้ว
ไปไป
เอ้า ขอโทษ เป็นยังขับรถอีแตนนี่เนี่ย
เอา อันนี้ได้บ่พอได้ เอาไหน
เออ เออ เออ
แต่มุ่งหน้าไปไฮ่ไปโซนนะแต่
บ่ท นี่ยังพาแสงขี่รถแตดนี่ทุกคน บ่ได้จะพาแสงขี่รถใหญ่
เลยแต่งกะแต่โมเมนต์เราแต่เจ้าละ
<laughs> รถถ่ายยังขี่รถถ่ายเขา
เฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ย
โดยชึ่งนะแม่
แม่เป็นมาไก่แล้วแน่มาไก่แล้ว
แวะใส่น้ำมันรถก่อนทุกคน
เราต้องยังต้องเติมน้ำมันอีกด้วย
ไป ลุย
บอกยัง รัก
ขี่รถอีแตน
แล้ว สั่นแล้วก็นี่ ทางไรเฮา ไปบ่โอ้โห บอกเธอเดินจากไป เป็นของเขา ก็ดี ที่ได้ทางกับแฟน ผู้คน
ให้หัวก่อน มาจ้ะเนาะ
อ่านไปอ่านอ่านอ่านไป อ่านได้ทุกคน อ่านหลายไปก็ได้
พอแล้ว ไปมาให้จะถึงเรื่องคนเลย แต่งทางไปก็ทุกคนเลย ทางไปกับบ่มี
เฮ็ดทางตับนี่ทุกคนเลย ได้บ่เฮ้ย
คันได้ใช่มานี่เฮ้ย นะ เฮามานี่แล้วก็เวมานี่ แต่นะกูโกย กูโกยกับงูควายขี่ยังหมดเลยห้ามมานี่ฉะนั้นนะ ห้ามมานี่ไปนี่ ว่าจะถอยรถแล้วห้ามมานี่ทุกคนเปลี่ยนทางเฮาไหม เฮามานี่แล้วก็เอาไปซึ้งพี่เลยเพราะว่าฟืนมาจุฟ้าพูดทุกคน
งามเว้ย
มาหอยบ่จะเอาฟืนละ
เออนี่แหละอยู่นี่แหละ
โอเค
เห็นซ้ำเห็นซ้ำเห็นซ้ำ เห็นซ้ำ ไปเส มาเถิด
เดี๋ยวจะมาเลิกเอาฟืนอยู่นี่ทุกคนเลย แล้วจะไปเอา เป็นสาว
เดี๋ยว ตัวนี้คืองามดิเฮ้ย
แต่นั้นแล้วอย่างวัน
อันนี้ประสบการณ์นะ
พ่อ
โอ้มัน อันนั้นเฮ้ยเยอะเลยเฮ้ย เอาขึ้นมาได้ไปเลยเฮ้ย
เออเอามาละ
ไงนี่จ้ะ ตัวน้อยเนี่ยแล้วดึงขึ้นตัวดังเนาะ เอาไปเยอะให้หน่อย โอ้ พาฟันเอาบ่เฮ้ย จักก็บ่ได้มานะ
ตัวนี้ก็
ที่นี่เลย
เต่งกัน
ฟืนก็โมเมนต์ฟืนนั่นหือหายทุกคน ฟืนไปไหมดอกอันนี้นะตามเหล้าเก้าเขาเนี่ย มาเอาฟืนนี้นะ ใช่ป่ะนี่เนาะ ตัวนี้เลย ไงนี่
ตัดพี่
ได้ปะ
ตัดเนี่ยอะไรไปพวก
มันหักปะ
ไม่ได้หักเลย เอาอยู่นอกตื้มทุกคน อยู่ในนี่หมดเลย นี่
ตัวนี้
สีมังเอาอยู่นี่
ตัวเขา
ไอ้
ไม้ละโขเลย
ไม้ห้าโห
ไม้ละโขไม้ละโข เอาตัวนี้ก็ดีเยอะซอยแล้วเลย
ฟราชโดเอาจากขั้นเอาจากมาซอยเอาไม้อันนี้ก็ได้มันดอเลยเด้
ได้หนังรูปไปเลย
มันก็ออมบ่
ไม้ก็ออม
ไม้มากก็ออม โกกนี่ฮักเลยเนาะดอเลย
หลายครั้งที่ทำเธอต้องร้องไห้
สานเลยเนาะไม่ดอแล้วเนาะ
เอ็ดเป็นได้เหรอพอมันเลอะมันเลยนั่นได้ไหม มันเลยเอ็ด แป้นถิ่นไปเลย
เดี๋ยวไอ้สาน
อะไรได้เลย
สานนี่
เอ๊ะตัวนี้ก็ได้นะ ทานโทษเนาะ อันนี้ก็ได้นะ
สาวสานเดี๋ยวบ่มีนะ
ขึ้นได้ไหมเฮ้ย
อะไรนะ
มันหนักนะ
นั่นไปตัดปลายพูดนะซ่อมตัวปลายแล้วก็
ได้อยู่นะ เฮ้ยเอาไม้นี่เอา ปาดมันนี่เลยนะ
บ่
แค่นี้เหรอ
ตัดซะก่อน
กองอะไร
เจ็บ รถก็โทษบัดนี้น่าจะเต็มรถแล้วนี่กะว่า มันเป็นมันยุมันยาทุกคนเลยไม้นั้น
ไม้เอาไปซ่อม
ไม้ปลายไม้มันบริซ่อมมันได้ บ่แม่นไม้เอ็นไห้
ไม้ให้เอาจากบ้านบ้านเลยได้หลายเนี่ย เดี๋ยวไปไปนี่แหละ ยัดไปนี่แหละ
เอาไปฟาดนั้นได้เฮ้ย มันอยู่ไม่ยาก กูเอาตัวนั้นก่อน ตัวอยู่ก่อนทั้งไฟ
เงา เออเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้วล่ะ เลิกซื้อขึ้นหมดละ
สอนเฮาก่อนสนะข้างนะ
ฮะ
ข้างก้นนะ
ดูนะ
เอาตัวสั้นก็ได้เฮ้ย
แรงมาคนนี้ก็ได้ป่ะ คือสั้น เออ ไปเดี๋ยว ไป เดี๋ยว ได้ไหม เออ เงาได้เพราะมันได้ตัดเองนึงก็ได้ ได้ตัดไม่ทันนี้ มันตัดได้ นี่ก็คลิปที่ห้อง มันคลิปวะ อัดคลิปอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ
เต็มรถแล้วทุกคน มือที่พักมือเทงก็ไปนี้นะ
เขาว่างอยู่เลยเนาะ มันสะท้อนให้หนุ่มบอกฮักเลยนะ ยามา ราชนีก็โอเคแล้ว
มือหาให้อยู่ให้กินง่าย
อือ
น่าจะเป็นเมนูต่ำมือนี้นะทุกคนเลย
ตัวรางสถานีบ่ได้เนาะ
เออ เพราะมันสลิกลงไปฮะกระเจ็บแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราสิย่างลงหนองไปทุกคนไปนี่สิเวอันเอาอันผักวงก็
คือบ่ ต้นบกบ่มีป่า
ไปตับเสื้อข้าวปุ้น เราถ่ายไปพี่แหละ เพิ่มผักบกนี่ด้วย โอ้ควายกินเมื่อเราไปจัก ผักสวนแม่ยาทุกคน งามเลยที่ผักหอม ผักบู นี่ผักสลัด งามเด้ เดี๋ยวเสียผักสลัดออกไปกินนั่น กับตำข้าวปุ้น งามงามคน อ่อนๆเลย อันนี้ผักหอมธรรมดา มีมะขวิดอีกด้วย มะขวิดด้วย เอสมาตัด กินกับตำ งามเลย
มันบ่คมบ่ใช่ผักนะ
ได้ละ ชิมบังดู
ผักกันนะทุกคนผักสาระปูเองนี่
ชิมบังดู
ฮ่า แซ่บๆมาใส่แบบนี้นะเสียแต่ได้มาเอิกขึ้นเนาะห้าวอ้อสองหน่วยเนาะเสียดายเด้
จ้ะ เอ็นพะนะ
บ่สั่นมันเส้นน้ำตาลเพิ่นใส่เด้อ
น้ำตาลอยู่ใส่เนาะ
นี่ก็ยังบ่ ใส่เชฟเมนูพี่อยากกินหน่อยมื้อนี้นะฮะ
ปิ้งซีนกับตำข้าวปุ้น
อ๋อ ปิ้งสิ้นกับตำข้าวปุ้นว่าใส่
ปิ้งซีนงัว
สิงบัวโอเคโอเคพอเสื้อหลายแฮะน้ำตาลเพิ่มเสื้อบัดนี้ ย่างบ่
ไม่เชื่อตาก็ได้
ปิ้งซีนสูตรบังสอแอไว้นะโอ้
มือไม่ต้องล้าง
ปิ้งซีน
<laughs> มือไม่ต้องล้าง
เถอะว่าลึกแค่
เดี๋ยวมันสิบโน
เห็ดปิ้งเดียวแล้วว่าสอแอ
อย่างเดียวเลย
เห็ดปิ้งเดียวเลยวะ โอ้ย
บ่ต้องอีหยังมากมายนะ
เฮ็ดตกแล้วตกแล้ว
ทุกคน
มาให้ทุกคนเลยมาให้สองคนกิน ตำข้าวปุ้นกับ
ต่อได้ไหม
ปิ้งซีน หาฟืนกะเกมงานแต่งดอง
ต่อเดี๋ยวเฮ้ย
เดินซองซิมานี่
เอาตาข้าวปุ้นเอาเสือก้อนจากผงมันสิเปื่อยนะเอาน้ำเสือแล้วปะ เอา เอ๊ะ ข้าวปุ้นก็เปื่อยเรียบร้อย สุกละ เอามาเอาน้ำเสื้อแบบนี้นะ โอ้ยถึงแล้วโอ้โห เฮ้ยนาน ลงผักบงใส่ต่ำทุกคน กินซีนเข้าไป
ไปแล้วบ่
ไม่ฮัดใช่ไหม
ฮะ
ไม่ฮัดนะ คือว่าตัวนี้
เจอแล้ว
พอแล้วเฮ้ยผักบงนะเฮ้ยอะโอ้โห
เอาไปเพชรว่าเฮ้ย
เอาพอดีแซ่บ
เอาเพชรไปเลยเนาะ เซฟทอน เซฟมาตรฐาน ฝีมือล้วนๆ นี่พ่อ ยังมากมายดอกพี่น้อง หัวกระเทียมอีก คือว่า ไม่ทั่วเลย
ปิ้งซีนกะสุกเรียบร้อยทุกคน หอมเด้ ร้อนตำข้าวปุ้นแล้วบัดนี้ เมื่อวานนี้ก็ตำมื้อนี้ก็ตำ
มาทอนนี่เอ็ดกินแซ่บ มาทอนนี่เป็นพ่อครัวคนใหม่ได้เลยนะครับ บอกได้แค่นี้แหละนี่ เติมมัน ใบอันผักบุ้งลงไป
ลุงสตาร์นะคะวะ
ลงได้ทุกอย่างซะไงอุ้ยอ่ะ
เสียแต่ไม่มือทีนะเฮ้ย
โอ้ทะเลกระถินคักตรงเนี้ย ดึงมันก็เลย ซีนมาแต่บ้านปิ้งกินทุกคนเลย คิดว่าบ่มีกินเด้มันจะลงนองกับขี้งอลงทุกคนย่ามันบ่ได้ปลานะ นองอยู่ไหมันยังเอายะ สีแดงแดงๆนะทุกคนนะสีแดงๆนะ แซ่บ
แฮมๆได้บ่แม่นแดงๆนะ
หม้อเอ็นมันตอนนี้นะแซ่บตรงนี้นะอันนี้แซ่บนะทุกคนนะ แปลกปอกๆนะ ครับ เราว่าล่มแล้วเชียว
มันเลยมีห้าวหนาวไว้เลยปะ
มาแล้ว ล่มแต่บ่ได้ครบอันนี้
กับเพิ่ม
ฮะ
กับเพิ่ม
ล่มไปแล้ว ก็ว่าจะล่ม ก็เพิ่มไปเลย
เอาทำเลย
ซี่เบิ่งได้
ตำข้าวปุ้น
มาทุกคน
เป็นซีน
จัดคำนี้เลยนี่เนาะ
มาพี่น้องมานี่
ตัว
กินข้าวนำกัน
ข้าวหลายเท่านี้
ยังบ่อิ่ม
มาทุกคน
มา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 พี่น้อง เอ้ยเขาลงตำก่อนเด้อ
แซ่บๆเลยแหล้วเนี่ย แซ่บๆมา ครับ มาทอดมาทอด ทอดทอดมาทอด มาทอด ผักซี นี่ทุกคนผักซี คักรสนี่ โอ้ นี่ มา
ใช่ป่ะ
ครับ เพื่อนแอ๊ะ ส้มพอนะ ส้มพอแล้ว คือว่า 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 มา เบื่ออ่ะ
เรียกเสื้อผักบุ้งลายเนาะ
กินไหม เดี๋ยวตอน
โง่ควายเพ้อเฮ้ย
ควายเข้ามา
กินเท่าใบนะบุคมนะ กินเท่าใบมันนะบุคม
คมไหมครับ
ขมก้าน พี่ได้ผักตัวนั้นงามแต่ว่ามันขมละ
อ่ะทุกคน กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยเลย มานี่เดี๋ยวสิพักผ่อนสักเล็กน้อยทุกคนเลย สิได้ขับรถไถเมื่อนะ รถไถเขาจ้อยที่พุ่นเขาเอ็ดทางไปมือเสานี่ห้ามพันทุกคนตัดไปนี่เลยนะเดี๋ยวเอามานี่เขาพอเพิ่นปลุกเถงทีนี้เอาไปบ่ได้ทุกคนเขาก็เลยต้องได้พาเย็บอัน กอนอค่าไปนะ ตอนแรกนี่ว่าซีน ผ้าสะแอเพิ่นนั่นเฮาไปหาซีนอเหล้าแล้วก็ไปใส่หาเขตนะเฮ้ย หาอยู่ทางพีเลยเขตเชียว ฟืนนี้ทุกคนฟืนที่เฮาหากะเก็บมือแต่งดองนี่นะบ่แม่นดองของบ่ทอนกับสะแอได้ เป็นดองของแม่ทุกคนเลยแม่ของบ่ทอนเองนะ พอดีว่าเพิ่นสิจัดงานดองอินเดินสิมานั่นแหละเดินซองใกล้สิ มาฮอดนะทุกคนเลย เพราะว่าเพิ่นเอ็ดอันเอ็ดดองเอ็ดอิหยังนะ เอ็ดดองฮีดเอ็ดเพิ่นแหละบ่ทอนกับบ่จักทุกคนเลยสำหรับไผที่ เป็นเพิ่นเคยเฮ็ดเพิ่นเคยเห็นเขาเฮ็ดก็น่าจะฮู้ทุกคนนะแล้วว่าไผเคยเฮ็ดก็ น่าจะฮู้จักนะ เอ้าเดี๋ยวบ่ทอดสิขอปิดคลิปแล้วสวัสดีก่อนทุกคนเลยรอบนี้ก็ ยังพาขึ้นป่าทุกคนเลยถ้าเบิ่งและมือหนึ่งสองมือจะขึ้นป่าทุกคนเพราะว่าหนาวก็เริ่มไหม้เลย อ่ะคลิปนี้ขอปิดไว้เท่านี้ก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุณกับเจอพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาติดตามว่างจะให้นะพอกันที่ต่อไปสบายดี